กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาผู้นำชุมชน องค์กรชุมชนและเครือข่าย เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการบริหารจัดการของประชาชนในพื้นที่ และเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชน ให้สามารถเป็นแกนหลักในการบริหารจัดการชุมชนให้เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อบรรลุภารกิจและวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ในการเสริมสร้างตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อแสดงความสำเร็จ การส่งเสริมการใช้ประโยชน์ และขยายผลแผนพัฒนาตำบล สู่ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความยั่งยืน ทีมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ห้า คน สร้างพลังเครือข่าย และขยายผลผู้นำการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่อีก สิบสาม คน รวม สิบแปด คน โดยได้คัดเลือกจากภาคีเครือข่าย ตำบลบ้านหว้า ได้ประสานงานกับท้องที่ ท้องถิ่นทั้ง เจ็ด ภาคีเครือข่าย โดยมีศูนย์สร้างความร่วมมือ ร่วมกับผู้นำ นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ระดับอำเภอ สนับสนุนการจัดการความรู้ บูรณาการแผนงาน งบประมาณ ตลอดจนประสานการดำเนินงาน ร่วมกับภาคีเครือข่ายอื่นๆ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้ขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้กลุ่ม ปลูกผักปลอดสารพิษ การลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ ด้วยการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน โดยผ่านผู้นำต้องทำก่อน เริ่มจากครัวเรือนต้นแบบ สู่ทุกครัวเรือน จนครบทุกหมู่บ้าน รวมกลุ่มปลูกผักสวนครัวตำบลบ้านหว้า ทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน มีการปลูกผักทุกครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ของทุกครัวเรือนในตำบลบ้านหว้า ยังมีโครงการเกษตรวิถีพุทธ ณ วัดตะคลองสีพึ่ง รวมพลังบวร เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้ผู้คนในตำบลบ้านหว้า มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ มีกิน มีใช้ ปลอดภัย เหลือได้เก็บขาย สร้างรายได้ให้ครัวเรือน ตำบลบ้านหว้า มีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนในตำบล แปด ศูนย์ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา จำนวน หก แห่ง ประกอบด้วย บ้านเหล่านาดี หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองคูหมู่ที่ แปด บ้านเหล่านางาม หมู่ที่ สิบ บ้านเหล่านาดี หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านเหล่าโพนทอง หมู่ที่ สิบสอง บ้านดอนเงิน หมู่ที่ สิบสาม ศูนย์เรียนรู้เกษตรวิถีพุทธ และศูนย์เรียนรู้ชุมชนระดับตำบลบ้านหว้า ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลบ้านหว้า ศูนย์เรียนรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร มีผู้เข้ามาศึกษาต่อเดือน เดือนละ สิบ ครั้ง รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อปี มีสมาชิก เจ็ดสิบสอง คน กิจกรรมในศูนย์มีการปลูกผัก ผลไม้ เช่น กล้วย ชะอม ฝรั่ง การทำปุ๋ยหมัก ธนาคารน้ำใต้ดิน สวนพืชสมุนไพร
ตำบลบ้านหว้า มีกลุ่มอาชีพที่ได้รับการอบรมเพิ่มทักษะในอาชีพ ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สร้างอาชีพเสริมให้คนในชุมชน ได้สร้างรายได้ในช่วงเวลาว่างงาน เช่น กลุ่มอาชีพสานแห กลุ่มอาชีพทำไข่เค็ม กลุ่มอาชีพทำปลาส้ม กลุ่มอาชีพสานตะกร้าจากพลาสติก กลุ่มอาชีพทำแจ่วบอง กลุ่มตัดเย็บผลิตภัณฑ์จากผ้า กลุ่มอาชีพทำยานวดสมุนไพร กลุ่มอาชีพปลูกผักปลอดสารพิษ หลังจากที่ได้รับการแนะนำส่งเสริม ชี้ช่องทางการตลาด กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ มียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้น จากปีละ หนึ่งแสน บาท เพิ่มเป็นปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท กลุ่มตัดเย็บผลิตภัณฑ์จากผ้านำโดยนางนายรัตน์สุเสถียรพงษ์และนายธนารัตน์การโสภา ผู้นำการเปลี่ยนแปลง เห็นถึงความสำคัญในการขยายโอกาส ให้สมาชิกเข้าร่วมการขายทางเพจ เรือนผ้าไทย เสนอการขายทางออนไลน์ จากเดิมมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อคนต่อเดือน ปัจจุบันนับจากเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา มีรายได้โดยเฉลี่ยประมาณ สองพัน บาทต่อวัน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อคนต่อเดือน โดยผู้นำได้เข้าไปส่งเสริม แนะนำทักษะการขายออนไลน์ เพิ่มช่องทางการจำหน่าย ทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้น
การขับเคลื่อนแผนงาน โครงการ การบูรณาการสร้างภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง เช่น การดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมการออม การสร้างอาชีพ เพื่อก่อประโยชน์แก่ชุมชน
การอนุรักษ์ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การบริหารขยะมูลฝอย การดำเนินงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ การบริหารขยะมูลฝอย ด้วยการแยกขยะรีไซเคิล ตำบลบ้านหว้ายังมีสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนในตำบล กราบหลวงปู่ใหญ่วัดโพชัย เที่ยวชมความงดงาม วัฒนธรรมประเพณี ฮีสิบสอง คลองสิบสี่ ณ วัดตะคลองสีพึ่ง